เส้นเลือดใต้ลิ้นนะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นกระแสอยู่ในออนไลน์เนาะก็คือในทางไลน์นะคะที่มีการแชร์กัน แล้วก็ดูว่าเอ้ยมันเป็นข่าวปลอมหรือเปล่า หรือว่าตัวเส้นเลือดใต้ลิ้นเนี่ยพอถ้าใครตรวจเจอแล้วเนี่ยมันจะมีผลยังไงกับสุขภาพโพสต์เนี้ยค่ะหมอขวัญเขียนไว้เมื่อ 3 ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้กลับมามีคนมีกระแสหรือว่าอยากรู้ว่าเอ้ยมันเกี่ยวข้องกับสุขภาพอย่างไรดังนั้นวันนี้หมอขวัญจะมาอธิบายแล้วก็ตอบคำถามที่หลายๆคนถามเข้ามานะคะ จากในโพสต์ที่หมอขวัญได้ทำคอนเทนต์ไปนะคะ ก็คือว่าจะแบ่งออกเป็นอยู่ประมาณ 4 รูปเนาะก็คือเรื่องของเส้นเลือดขอดว่า อันนี้เป็นเส้นเลือดใต้ลิ้นที่ปกติ อันนี้เป็นเส้นเลือดใต้ลิ้นที่เริ่มมีการเขาเรียกเริ่มมีการไหลเวียนเลือดที่ไม่ปกติ หรือว่าบางคนเนี่ยแผ่กระจายเลย หมายถึงว่าแผ่กว้างมากในการที่ว่าเส้นเลือดขอดใต้ลิ้นแผ่ออกเป็นเหมือนกิ่งก้านต้นไม้แล้วก็ขอดดำตรงนี้ค่ะหลายๆคนต้องตระหนักแต่ว่าไม่ได้ต้องวิตกกังวล เส้นเลือดตรงนี้ค่ะ โดยปกติเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยใต้ลิ้นจะมีเส้นเลือด2เส้นที่อยู่ใต้ลิ้นของเรา ซึ่งอาจจะบ่งบอกได้ถึงว่าการไหลเวียนของเลือด หรือการไหลเวียนในร่างกายเราเนี่ยปกติไหม แต่ก็ไม่ได้เจาะจงระบุโรคว่าคุณเป็นโรคอะไร แต่การที่เส้นเลือดขอดหรือว่ามีเส้นเลือดที่เป็นสีดำเข้มใต้ลิ้นนั้นเป็นแค่เพียงสภาวะหนึ่ง หมอจีนนะคะจะใช้ในการที่จะดูควบคู่กับการจับชีพจร การสอบถามอาการ หรือแม้กระทั่งการดูองค์ประกอบโดยรวมทั้งหมดในการตรวจวินิจฉัยอีกครั้งหนึ่งค่ะเส้นเลือดขอดใต้ลิ้นเนี่ยในทางแพทย์จีนเราจะบอกว่าเป็นการไหลเวียนเลือดที่ไม่ดี แต่อย่างที่บอกค่ะว่าไม่ได้หมายถึงว่าส่อว่าจะต้องเป็นโรคอะไร เช่นหลอดเลือดหัวใจไหมมีการอุดตันตีบตันหรือหลอดเลือดสมอง หรือโรคสโตรกหรือว่าอัมพฤกษ์อัมพาตมีความเกี่ยวข้องกันไหม เอาจากความหลักความเป็นจริงค่ะ ตัวนี้คือสภาวะหนึ่งของการไหลเวียนเลือดที่ไม่ดี อาจจะส่อให้ก่อโรคอื่นๆได้ แต่ไม่ได้ระบุโรคว่าเป็นโรคอะไร หรือฉันมีเส้นเลือดขอดใต้ลิ้นแล้วฉันจะต้องเป็นโรคนี้อย่างแน่นอน ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราพบว่าใต้ลิ้นของเรามีการที่มีเส้นเลือดขอดเนี่ยเราจะต้องเริ่มกลับมาหันมาดูแลตัวเอง นั่นหมายถึงว่าคุณจะต้องดื่มน้ำให้เพียงพอ ออกกำลังกาย ตากแดดนะคะ แล้วก็ทำจิตใจให้ผ่องใสค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีภาวะกังวลมากๆ คุณก็จะรู้สึกว่ามันไม่ปกติถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยอย่าไปถามหาโรค ยิ่งถามหาโรคโรคยิ่งถามหาคุณค่ะ การรักษาหลายคนถามเข้ามาว่าเราจะรักษายังไง อันดับแรกนะคะ 1 ก็คือการปฏิบัติตัวที่ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามที่หมอขวัญได้กล่าวไว้นะคะ 2 คือหากคุณมีอาการร่วมอื่น ๆ ที่ไม่สบาย ตัวอย่างเช่น มีอาการปวดศีรษะ เวียนศีรษะ แน่นหน้าอก หน้ามืด หรือว่าแม้กระทั่งการมีภาวะที่เหนื่อยหอบ หรือเหนื่อยง่ายผิดปกติอะค่ะ การนอนหลับที่ไม่เพียงพอ หรือมีโรคภาวะวิตกกังวลมากเกินไป สามารถที่จะมาเข้าพบแพทย์นะคะ ให้ทำการตรวจวินิจฉัยอย่างชัดเจน และทำการรักษาค่ะ ในทางแพทย์แผนจีนของเราค่ะ จะมีวิธีการรักษาอยู่หลายแบบนะคะ ก็คืออาจจะรับประทานยาจีนนะคะ ส่วนใหญ่หมอขวัญจะให้รับประทานยาจีนเป็นหลักนะคะ และมีการฝังเข็มร่วมหรือมีการทุยหนานร่วมด้วยค่ะโดยสรุปนะคะว่าเราสามารถสังเกตอาการต่างๆ หรือว่าสังเกตหลอดเลือดใต้ดินได้ด้วยตนเอง 1. เพื่อในการดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ ดื่มน้ำให้มากเพียงพอออกกำลังกาย ตากแดด แล้วก็ทำจิตใจให้ผ่องใสนะคะ อันนี้คือเบื้องต้น และ 2. คุณอย่าวิตกกังวล และถ้าเกิดวิตกกังวล หรือว่ามีภาวะไม่สบายใจ หรือว่ามีอาการอื่นร่วมควรมาพบแพทย์ในการตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติมนะคะ อย่ากังวลไปเองนะคะ